มาพบกับบวยนะคะ เช่นเคยกับช่อง Ford Bouy ค่ะ วันนี้นะคะบวยจะมารีวิวเจ้า Wildtrak คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชุด Hamer รอบคันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูที่ชุดกันชนหน้า Hamer กันก่อนค่ะ มีห่วงลากจูงนะคะ เป็นชุด Hamer แบบนี้เลยนะคะ มีไฟให้นะคะ มีที่ใส่ป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ แคลงกันกระแทกด้านล่างค่ะ ก็มีมาให้เป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มใส่เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเป็นลายอื่น หรือว่าเป็นแบบอื่นนะคะ ก็ต้องเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะอ่ากระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ สามารถเปลี่ยนตัวฟอนต์สีนะคะ แล้วก็ไฟจุดสามจุดนะคะ ไฟสิวมีให้นะคะ และในส่วนของสกู๊ปค่ะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ลูกค้านะคะ เพิ่มนะคะให้หน้าเนี่ยดูใหญ่และกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของสกู๊ปนะคะ ที่สามารถเลือกลายได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายแรดนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเอ่อที่เราชอบนะคะ สามารถตัดกับตัวรถได้ แล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะคะทำได้หมด อันนี้จะเป็นไฟเดิมนะคะของรถเจ้า Wildtrak เลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ Wildtrak จะไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงนะ เพราะว่าไฟเดิมเนี่ยสว่างอยู่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะคะอ่าในส่วนของคิ้วก็มีให้นะคะ คิ้วแบบหมุดนะคะขนาดหกนิ้วเช่นเคยค่ะ มาในส่วนของยางกันบ้างค่ะแม็กนะคะลายนี้เราจะเรียกว่าลายมาเวลนะคะ สีนี้นะคะ จะเหมาะกับตัวรถสีบรอนซ์มากนะคะอ่ายางนะคะจะเปลี่ยนของโอตานินะคะอ่าจะเป็นยาง all terrain นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ในกระจกด้านข้างนะคะ เราจะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ อันนี้ก็จะมากับตัวรถของ Wildtrak เลยนะคะด้ามจับก็จะเป็นแบบเงาแบบนี้นะคะ มีเบ้ารองให้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็ติดมาแบบเออเป็นคำว่า Ranger Wildtrak นะคะ อันนี้ก็คือตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะ บันไดข้างก็เปลี่ยนเป็นของ Hamer นะคะ มีความแข็งแรงค่ะเป็นเหล็ก อันนี้ลูกค้าเน้นลุยนะคะ แล้วก็ใช้งานแบบว่าคุ้มค่าเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ไปโชว์ได้นะคะ หรือว่าเอาไปลุยป่าแบบเท่ๆได้เลยนะคะ ในส่วนของ sport bar ด้านหลังอันนี้ก็มากับตัวรถเลยค่ะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ sport bar นะคะ ก็จะมีไฟด้านท้ายมาให้นะคะ เป็นไฟเบรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายกระบะตรงนี้นะคะ ปิดครอบไปนะคะ เพื่อเอ่อทำให้รถนะคะ ดูสมส่วนนะคะทำให้ดูกว้างขึ้น แล้วก็สีสามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน อันนี้ก็คือสีเดียวกับตัวรถนะคะสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายของ Hamer เช่นเคยค่ะ อ่า ถือว่าเป็น Hamer รอบคันที่แบบ สวยมากเลยนะคะ จึ้งมาก ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้นะคะ มีให้เลย แล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ ตามสเปคของคำว่า Hamer เลยค่ะ เน้นใช้งานนะคะ ลากจูงได้ทั้งหน้าทั้งท้ายเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ smoke สีดำนะคะ แบบนี้เลยจะเป็นเอ่อลักษณะของ หลอดตัว C นะคะอ่า อันนี้ก็เพิ่มความดุดันให้กับรถนะคะ เพิ่มมิติให้กับไฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความงามรอบรถกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด งวดหรือว่า หกสิบ งวดนะคะ เลือกได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่รายละเอียดด้านล่างคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊วยขอฝากช่อง Ford Bouy นะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามให้บ๊วยด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรฝากบ๊วยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ